มาคัส แรชฟอร์ดกำลังเผชิญกับอนาคตที่ไม่แน่นอนครับ หลังเจ้าตัวเนี่ยถูกตัดชื่อออกจากทีม ตั้งแต่เกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาครับ จนถึงตอนนี้ฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของรูเบนอโมริมเนี่ยยังดูไม่มีวี่แววว่าแรชฟอร์ดจะได้ comeback สู่ทีมชุดใหญ่เลย แล้วมันเป็นทีมชุดใหญ่ที่อโมริมกำลังเริ่มสร้างปรัชญาใหม่ให้กับทีมด้วยครับ คือเมื่อก่อนครับแรชฟอร์ดอาจถูกดูแลฟูมฟักเหมือนไข่ในหิน จากการถูกมองว่าเป็นความภาคภูมิใจของสโมสร แต่ปัจจุบันมันไม่ใช่แล้วครับ เพราะถ้าหากมองจากสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยทั้งปัญหาเรื่องฟอร์มการเล่นสมดุลด้านการเงิน และทัศนคติของตัวนักเตะที่ถูกวิจารณ์ว่ามีปัญหาเนี่ยส่งผลให้การย้ายทีมของแรชฟอร์ดไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป เขาอาจถูกปล่อยออกจากทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ ซึ่งมียอดสโมสรทั้งในยุโรปและพรีเมียร์ลีกเนี่ยที่ให้ความสนใจในตัวเขามากมายครับ จะมีทีมใดบ้างที่มีโอกาสคว้าตัวแรชฟอร์ดไปครอบครอง เราจะไปวิเคราะห์กันครับ